ครับก็เมื่อกี้ได้เห็น line up ของละคร ของช่องวัน31ในปีหน้านะครับ ก็จากเสียงตอบรับในโรงละครที่เราแถลงข่าวนะครับ ก็รู้สึกว่า ดีมากๆนะครับ น่าตื่นเต้นมากๆนะครับ ก็มีหลากหลายรสชาติ แล้วก็เป็นอะไรที่ ไปถึงหลากหลาย target group ครับแล้วก็ดูแล้วแบบโอ้ น่าดูทุกเรื่องเลย ครับก็ตื่นเต้นมากๆนะครับ ทั้งตัวละครเองแล้วก็ทั้งตัว ดารานักแสดงที่มาร่วมงานกับเราครับ
ดูเหมือนมีเน้นกลุ่มวัยรุ่นมากเลยค่ะเพราะมีแบบว่าซีรีส์
มีทั้งรุ่นใหญ่และมีทั้งรุ่นใหม่นะครับที่เราภูมิใจนำเสนอ นะครับ เพราะว่า มันก็ เปลี่ยนกันไป
อยากให้พี่บอยพูดถึง Boy Love กับ Girl Love ปีนี้ปีหน้ามันมีอะไรบ้าง
ครับ
Boy Love กับ
Boy Love Girl Love ปีนี้ค่ะ
Girl Love
ปีหน้าปีหน้า
Boy Love Boy Love ก็จะมีสลักรักในแสงจันทร์นะครับ ซึ่งก็ได้คู่ใหม่นะครับคุณเพิร์ลกับคุณพีคนะครับเราก็ยังมีเพิร์ธ ที่มาเล่นเป็น น้องสาวนะครับ ที่ก็เป็นรักสามเศร้าแล้วกันมันจะ ไม่ใช่ boy love ธรรมดามันเป็นรักสามเศร้า นะครับแล้วก็มี The Wicked Game ของออฟโรดนะฮะแล้วก็Girl Love ก็ยังมี ของเอิญเอิญกับแฟรี่ชื่อ Girl Love เอิญเอิญกับแฟรี่ชื่อ No Romeo ครับมีแต่จูเลียตครับ
อยากให้พูดว่าที่ผ่านมามันประสบความสำเร็จยังไงบ้างครับเราถึงจะต่อยอด
ถ้าเกิด Boy Love มันสำเร็จในเรื่องของ Artist Management นะครับ เพราะว่าพอมี แฟนๆที่ติดตามอยู่แล้วเขาก็ตามดู นักแสดงเหล่านั้นนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ทำให้ นะครับแต่ในขณะเดียวกันละครที่มันมีความสนุกมันก็ ที่มัน mass กว่าที่มันเข้าถึงกลุ่มผู้ชมได้เยอะกว่านะครับ มันก็มีนะครับอีกหลาย ๆ เรื่องเลยเมื่อกี้ที่ดู line up ไปแล้ว ผมเชื่อว่ามัน promising ในเกือบทุกเรื่องเลยนะครับมันหลากหลาย target มากๆแล้วก็หลายหลายเฉดสีนะครับ
อย่างแฟน girl love ก็คือฮือฮามากตอนที่เปิด
ครับ
น้องเอิญเอิญกับแฟรี่
ครับเดินกับแฟรี่ครับ ปีหน้ามันจะมีภาพยนตร์ของ GDH นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะ Girl Love Series ของเราก็จะ ครับ
ส่วนทายาทหมายเลขหนึ่งก็หูละครช่องวันมาแบบ
เยรี่ช่องวันไหมครับ
very ช่องวันมากเลยค่ะพี่บอยพี่ว่านค่ะ
เรา cast ยังไงครับเรา cast ไปก่อน
ได้ยินเสียงไหมคะตอนที่เปิด
คือโอ้โห คือมันผมคิดว่า คือด้วยความช่องวันมันเป็น community อะไรบางอย่างนะครับมันเป็น community อะไรบางอย่างที่ เห็นหน้าของรุ่นใหญ่แต่ละคนแล้วนี่คือคนที่เราเคยร่วมงานมาตั้งแต่เราเป็นเด็กแสบ
ครับ
นะครับทั้งพี่นกสินใจทั้งแหม่มคัทลียาทั้งพี่ดูสัญญาทั้งแข้งศักดิ์สิทธิ์ทั้งอ่ำอมรินทร์แม่อรจิราอะไรเงี้ย แล้วเขามา ในเรื่องนี้เรียกว่าเป็นรุ่นใหญ่ แล้วก็มาร่วมกับรุ่นใหม่ที่ ก็โอ้โหแต่ละคนก็ ดูดีมากๆแล้วก็ คัดเลือกกันมาแบบถึงพริกถึงขิงพอสมควรนะที่พี่ต้น ลองเล่าใน
พี่ต้น
ยังไงคะยังไงคะพี่ป้อน
เรื่องของการคัดเลือก
ไม่มันคือเป็นโปรเจกต์ยกช่อง
ยกจ้า ยกจริงๆ
ยกช่องจริงๆจริงๆมีเยอะกว่านี้นะครับ
อ๋
แต่เวทีรัชดาลัยมันน้อยไป
อ
ทำเวทีใหม่เลยอ่ะ
อันนี้เล่าให้ฟังใช่ไหมครับ
เราให้ฟังไม่ได้ขิง นะแต่เป็นโปรเจกต์ที่พวกเรานำเสนอภูมิใจนำเสนอมากๆเพราะว่า
ค่ะ
ทั้งรุ่นใหญ่แล้วก็รุ่นใหม่อย่างที่คุณบอยว่าเนี่ย ฟาดฟันเชือดเฉือนแล้วก็เรื่องสนุกแล้วก็ผมคิดว่าคนดูชอบแน่นอน
แล้วอย่างที่บอกแล้วก็คือที่บอกว่ารุ่นใหม่เองก็ไม่ใช่แค่ just หน้าใส นะครับเขาเล่นเก่งด้วยนะครับโอ้โหแบบว่าเชื่อถือกันดี
ออดิชั่นประมาณ3 เดือน อันนี้จริงๆออดิชั่นว่าใครเหมาะกับบท
คือกว่าจะได้ cast นี้ออกมา
กว่าจะได้ที่อยู่บนเวทีจริงๆ แต่ผู้ใหญ่ไม่ต้องนะเพราะรู้
ยืนพื้นไว้
หมายถึงเด็ก
5 คนยืนไว้เลย
แต่ว่า
ใช่
ปีนี้ oneD Original ก็ เฮ้ยปีหน้า oneD Original ก็น่าจะตามมอง
ครับ
อันนี้แค่ คายออกมาแค่
สี่เรื่อง
นิดนิดเดียวสี่เรื่อง
เล็กๆเล็กๆน้อยๆ
ใช่ใช่
ค่อยๆคายออกมา
นะครับ ก
ใช้เวลานิดหน่อย
็ เทสก็เป็นเรื่องเป็นเรียกว่า จากผู้สร้างฮอร์โมนเมื่อ10 ปีที่แล้ว
ค่ะ
10 ปีแล้วว่าฮอร์โมนก็อายุ
สิบ
พอๆกับช่องวันเลย
ใช่ใช่
10 ปีแล้วนะครับแล้วตอนนี้ก็เป็นฮอร์โมนของปี 2025 แล้ว
อ่า
นะครับเรียกว่า Taste นะครับ Taste แปลว่ารสนิยมนะครับซึ่งรสนิยมคนอยากจะมีรสนิยมที่ดีนะครับแต่ว่า ดีแล้วมันทั้งสร้างและทำลายอันนี้ก็ต้อง ดูกันไปว่า ชะตาชีวิตของแต่ละคนจะเป็นยังไง
อย่างพี่บอยมองไงครับหลายช่องเขาเบรกการทำละครแต่ช่องวันก็คือ
ทุ่มสุด
ฟาด
เดินหน้าสุดๆเลยค่ะพี่บอยค่ะ
ฟาดทุกสถานีทำไม
ต้องบอกว่าจริงๆเราทำละครน้อยลงนะครับ
ค่ะ
คือเราก็ต้องดูดีๆว่า อะไรจะได้อะไรไม่ได้แล้วเราก็เรียกว่าคัดสรรกันอย่างหนักหน่วง มากกว่าเมื่อก่อนนะครับ ถึงแม้ว่าจำนวนเรื่องอาจจะดู เยอะอย่างวันนี้นะครับแต่อย่าลืมว่าเวลาฉายของเราในแต่ละตอนมันสั้นลง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูแลตรงนี้นะครับเราต้องมีวิธีครับผมว่าเราต้องมีวิธี balance นะครับระหว่างในเรื่องของ รายได้อะไรต่างๆที่เข้ามาที่ cost มันก็สูงมากๆแล้วรายได้เข้ามามันจะเป็นยังไงแต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องดูแลคนดูของเราด้วยเราก็ต้องดูแล ฐานคนดูที่ ติดตามละครของเราอยู่
อย่างที่พอมันมีกระแสข่าวว่าแบบละครมันจะไม่แบบ
จะหายไปจะตายไปมัน
ก็อยากจะบอกว่าถ้าละครไทยทำดีๆคนก็ดูครับ
อ่า
และอีกอย่างคือละครก่อนข่าว production จะเทียบเท่าละครหลังข่าวเลยครับ
เพราะว่ามันดู
ยังไงคะยังไงคะ
มัน
ไม่ออกครับ
เขาพนมมากเลย
ยังไงคะ
เราก็ต้องใส่เงินลงไปเรื่อยๆให้สมกับความไว้วางใจของคนดู
อ๋อ
คือเราจะ
เล่าให้ฟัง
รั้งอันดับหนึ่งไปเรื่อยๆอ่ะ
รั้งอันดับหนึ่งไปเรื่อยๆค่ะ
อันนี้ก็เราก็ไม่อยากจะคุย
ลองคุยมานิดนึง
เพราะมันเป็นความเป็นจริง
ค่ะ
ไม่ทำมากๆแล้วทีมงานเขาจะแม่นขึ้นนะครับว่าคนดูต้องการอะไรแล้วก็สำคัญที่สุด
ค่ะ
community ของช่องวันเนี่ย ก็มีลักษณะของตัวเองนะครับแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ
2-3 ปีที่ผ่านมาที่ทำให้เราอันดับหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องฟลุกอันนี้พูดตรงๆนะครับเราทำแล้วเราแก้เราทำแล้วเราแก้อะไรที่ไม่ใช่เราก็ไม่ทำนะครับมันผ่านมาใช่มันผ่าน
เราเรียนรู้
process นั้น คนอาจจะเห็นว่าเฮ้ย ทำเห็นแล้วก็สำเร็จเลยแต่จริงกว่าจะถึงวันที่สำเร็จอ่ะมันผ่านมาเยอะพอสมควรครับ
คุณพี่มีอะไรเสริมไหมคะ
ก็ปีหน้าก็จัดเต็มครับละครเราก็น่าจะดีขึ้นพัฒนาการทำคนเก่งๆเข้ามาทำมากขึ้นนักแสดงศิลปินมากขึ้น
อ่า
การลงทุนก็มากขึ้นด้วย
อ่า
ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับในปีหน้าแล้วก็หวังว่าสปอนเซอร์เราจะชอบด้วย
แล้วก็ oneD Original ก็ยังมีNine Years of You นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ละปีที่มีเธอนี่ก็เป็นรักโรแมนติกนะครับก็ได้
ครับ
พระเอกหน้าใหม่ที่คนจับตามองกันเยอะมากนะครับนั่นก็คือเอมสันเพชรคุณากรลูกพี่ดิวสัญญาคุณากรนะครับ มาแสดงกับเฌอปราง
อ่ะ
ก็อันนี้ก็ ลึกซึ้ง
อยากให้ฝากนิดนึงค่ะช่องวันปีหน้าน่าติดตามกัน
ครับ ก็ ฝากนะครับจากผลงานที่เห็นในวันนี้นะครับซึ่งก็ ไปติดตามดูกันนะครับว่าเรื่องอะไรกันบ้างนะครับเพราะเมื่อกี้พูดกันมา เยอะมากเลยนะครับว่ามีเรื่องอะไรบ้างแล้วแต่ผมว่าแต่ละเรื่องก็น่าดูมากๆนะครับมีความหลากหลายมีหลายเฉดสีมีความหลากหลายเพื่อให้เข้าถึงหลากหลาย target group นะครับคนดูในหลากหลาย เพราะฉะนั้น ขอให้ถ้าใครที่สนับสนุนช่องวันกันมาอยู่แล้วก็ขอให้สนับสนุนต่อไปนะครับผมว่าเรามามีความสุขด้วยกันนะครับใครที่ อาจจะยังไม่เคยที่มาสัมผัสกับช่องวันมัน มีความพิเศษนะครับงานของเรามีความพิเศษอะไรบางอย่าง ที่ดูแล้วมัน เราคือช่องวัน
ค่ะ
บอยขออนุญาตถามนะคะตอนนี้เรื่องเกมรักปาฏิหาริย์
เอาเรื่อง เกมรัก เราจะเอาทางออกของเราหรือยัง
ยังไง
<laughs> โอเคครับเกมรักปาฏิหาริย์ครับก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับ ผู้ที่เสียหายนะครับในเรื่องของไอคอนนะครับก็ขอแสดงความเสียใจมากๆนะครับอันนี้พอในเรื่องของละครเกมรักปาฏิหาริย์ที่มีคุณมินพีชญากับคุณแซมยุรนันท์ มาร่วมแสดงด้วยนะครับผมอยากจะบอกว่า ผมคิดว่าทุกวันนี้ คนดูและสังคม แยกแยะออกว่าอะไรคือชีวิตจริงอะไรคือละครนะครับ ตอนนี้เรากำลังพูดถึงละครนะครับที่ไม่ได้มีแค่คุณมินกับคุณแซมแสดง เรายังมีนักแสดงคนอื่นๆอีกเยอะแยะนะครับที่ แสดงละครเรื่องนี้แล้วก็มีบทเด่นๆบทนำบทเด่นๆที่แบบเยอะแยะมากมายนะครับแล้วเนื้อเรื่องก็สนุกสนานนะครับ ในขณะเดียวกันเราก็ยังมี ทีมงานคนเบื้องหลังอีกมากมายที่ ถ้าละครโดนถอด จะได้รับผลกระทบจะได้รับความเสียหายนะครับ ซึ่ง ผมคิดว่า เราไม่น่าจะอยากให้มีความเสียหายเกิดขึ้นเพิ่มเติมอีกจากกรณีนี้ นะครับ ถ้าละครจะถอด ผมอยากถามว่า เราต้องการจะลงโทษใครครับ ถ้าบอกว่าเราต้องการจะลงโทษคุณแซม กับคุณมิน ผมคิดว่าในวันนี้ถ้าในเรื่องของชื่อเสียงเขาโดนสังคมลงโทษ มากมายอยู่แล้วนะครับยังไม่นับ การลงโทษของคดีความที่อาจจะตามมานะครับ การถอดละครไม่ได้มีผลอะไรกับเขาเลย นะครับแต่ถ้าเราถอดละคร มันจะมี ผลกระทบและมันเป็นการลงโทษ คนอื่นอีกหลายๆคน ที่ไม่ได้มีความ เกี่ยวข้องที่ไม่ได้รู้เห็นอะไรด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงร่วมท่านอื่นๆนักแสดงนำคนอื่นๆหรือว่าทีมงานเบื้องหลัง ทีมงาน ที่อยู่เป็นทีมงานที่เป็นอยู่เบื้องหลังแล้วก็อีกหลายร้อยชีวิตนะครับผมอยากย้ำว่าอีกหลายร้อยชีวิตนะครับที่มีความเกี่ยวข้องกับละครเรื่องนี้นะครับ รวมถึงคนดู ที่ กำลังติดตามละครเรื่องนี้ ซึ่งก็มีมากมายนะครับเขาก็ติดตามกันอยู่นะครับคนดูที่ติดตามกันอยู่ ยังสนุกกับละครเรื่องนี้และแยกแยะออกว่าชีวิตจริงกับละครคืออะไรผมคิดว่าถ้าถอดละครเรื่องนี้ออกมันจะไม่แฟร์ครับ ผมขอ ฉายละครเรื่องนี้ต่อจนจบ
ตอนนี้ยังเหลือ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ
ได้
โอเคได้ค่ะ